สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับไซอีกแล้ว วันนี้ไซจะพาเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าเรื่องรักระหว่างเรานั้นจบไปแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่พลังงานของเขาคนนั้นก่อนเลย แต่ว่าก่อนที่จะเปิดไพ่นะคะ ก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าจะมีบางคำพูดที่ไม่ดีนะคะ ที่ไม่ดีต่อใจหรือคำพูดลบๆนะคะ พลังงานลบก็อย่าเก็บไปคิดใส่ใจนะคะ ให้รับเฉพาะพลังงานบวกนะ The Tower สี่ถ้วย ห้าถ้วย เจ็ดไม้เท้า The Hierophant นะคะ สองถ้วย เจ้าชายถือดาบ พลังงานของเขาบอกเลยว่าเขานะคะ กำลังเฮิร์ตมากๆ เหมือนการแยกทางหรือการทะเลาะหรือการห่างกันในครั้งนี้มันทำให้เขาแบบ อยู่ในสภาวะอารมณ์ของความเฮิร์ตมาก ของความสิ้นหวังของความกังวลนะคะ ลงไปสู่จุดสภาวะจิตใจที่ค่อนข้างตกต่ำนะ แต่ว่า นะคะเขา ด้วยความเชื่อมั่นในเรื่องของความรักนะคะ ที่เขามีต่อคุณนะ เขาอาจจะไป บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ ไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นใน ว่าความรักที่เขามีให้คุณเนี่ยมันจะสามารถกลับมาได้นะคะเหมือนอารมณ์เหมือนคนหลอกตัวเองอะนะคะอารมณ์เหมือนคนหลอกตัวเองนะคะอยู่ในสภาวะที่แบบ ซึมเศร้าสภาวะเฮิร์ตนะคะสภาวะกินไม่ได้นอนไม่หลับก็จริงแต่อีกด้านหนึ่งมุมหนึ่งก็คิดว่า คุณเนี่ยยังรักเขาอยู่แล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ก็อาจจะมีการไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าใช้สายมูเนี่ยเข้ามาช่วยก็ได้นะคะสำหรับ ในฝั่งของเขา เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อแพ่งอยู่นะ เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อ เป็นคนที่ยึดมั่นนะคะ เป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะ ถึงแม้จะรู้ว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ มีการทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังค่อนข้างที่จะเข้าข้างตัวเองอยู่เนาะว่าคุณยังรักเขานะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานฝั่งของคุณกันดีกว่า ว่าคุณรักเขาจริงหรือเปล่า เขายังมีความหวัง มากๆ ไม่ใช่ความหวังเล็กๆด้วยนะ เขายังมีความหวังมากๆว่าคุณจะกลับไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ การเปิดไพ่พลังงานก็อาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ 8เหรียญ 7เหรียญ พระราชินีถือถ้วย 1เหรียญ 5เหรียญ 9ไม้เท้า 2ไม้เท้า โอเค ในฝั่งของคุณ ราศีพิจิกนะคะ ดูเหมือนว่านะคะ ตอนนี้คุณกำลังพยายาม ทำอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการงานก็ได้ เพื่อให้ลืมอ่ะ เพื่อให้ไม่ไปสนใจนะคะ เพราะว่าการที่ต้องแยกห่างกันอ่ะ คุณทั้งคู่อ่ะมีสภาวะของจิตใจที่ดิ่งด้วยกันทั้งคู่ยังคงคิดถึงกันนะคะ ถ้าเทียบแล้วนะจริงๆในฝั่งของเขาเนี่ยเขารักคุณมากกว่า เพราะว่ามันขึ้นในเรื่องของ6เหรียญนะคะ เป็นความรักที่ไม่เท่ากัน เป็นความรักที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอื้ออาทรมากกว่า แล้วก็ถ้าขึ้นจากหน้าไพ่พลังงานฝั่งเขาเนี่ยจะเอื้ออาทรมากกว่า คุณจะเป็นผู้รับมากกว่า นะคะ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่นะ คุณยังมีความคิดถึง เรียกได้ว่าการห่างกันครั้งนี้นะ เป็นการเล่นตัวของคุณมากกว่า เป็นการเล่นตัวนะคะ ให้เขาเนี่ยกลับมาง้อนะคะ ให้เขากลับมาปรับปรุงตัวนะ จริงๆคุณจะให้โอกาสเขาอยู่นะคะ 1เหรียญนะคะ คิดว่าคุณราศีพิจิกเนี่ยจะให้โอกาสเขาอยู่ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา เพราะว่ามันมี เรื่องราวนะคะ ในความสัมพันธ์ที่สะสมกันมานะคะ จน เกิดกำแพงขึ้นมา เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะทำตัวแบบห่างออกมาเพื่อให้เขาเนี่ยปรับปรุงตัวนะคะ แล้วก็จะดูพฤติกรรมของเขานะคะ ในเรื่องของสองไม้เท้า คุณจะคอยเฝ้ามองพฤติกรรมของเขาว่าเขาจะเปลี่ยนไปไหม เพื่อให้มันเกิดความสมดุลในความรักหรือเกิดทัศนคติที่จะไปกันได้นะคะ ในมุมมองของคุณราศีพิจิกก็จะ เป็นการถอยห่างเพื่อให้เขาปรับปรุงตัว ส่วนเขาเนี่ยก็ คิดว่าก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะคะ เขาน่าจะปรับปรุงตัวนะคะ แต่จะได้แค่ไหนนะคะ ต้องมาดูกัน เรามาดูที่พลังงานของความสัมพันธ์ สองไม้เท้านะคะ พลังงานของสองไม้เท้า พลังงานของ The Hangman พลังงานของ Temperance พลังงานของหกไม้เท้า พลังงานของ เก้าเหรียญ พลังงานของ The Empress พลังงานของหกเหรียญ นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ความสัมพันธ์พลังงานนะคะ บอกได้เลยว่าเรื่องราวของคุณกับเขานั้นยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ The Hangman ขึ้นมานะคะ แม้ว่าจะเป็นปัญหาที่ยังไม่สามารถแก้ได้ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกว่าในฝั่งพลังงานของคุณนั้นนะคะ แยกออกมาเพื่อดูพฤติกรรม ซึ่งมันก็ขึ้นมาที่2ไม้เท้ากับ Temperance ก็คือคุณอยากจะดูพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ แล้วก็อยากจะได้รับข่าวดีนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ อยากจะได้รับข่าวดีในการเปลี่ยนแปลงนี้ให้มันมีความ สมดุลมีความสุขยิ่งขึ้นนะคะ10เหรียญกับ The Empress นะ คิดว่ายังไงเนี่ยมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะ แล้วก็ อาจจะต้องช่วยเหลือเขานิดนึงอะนะคะ อาจจะต้องมีการกระตุ้นนะคะ9เหรียญเนี่ยคุณก็จะทำตัวเป็นเลิศเลิศนะคะ เชิดเชิดแล้วก็ยิงเข้าไว้นะคะ ในการให้เขาเนี่ยมาง้อให้หนักเลยนะคะ เพื่อกระตุ้นเนี่ยให้เขาเนี่ยรู้สึกตัวนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆนะคะ ที่เคยผ่านมานะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ คุณกับเขายังไม่ได้จบกันแน่นอนนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาดิวกันนะคะ โดยดูจากพฤติกรรมการเปลี่ยนไปของเขานะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ การทำนายวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถทักสายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ